ผู้ชมสลับอารมณ์กันหน่อยนะคะเช้าๆแบบนี้ค่ะอยากจะพาไปติดตามความน่ารักของน้องแมวที่ Cat Kingdom จังหวัดเชียงใหม่นะคะเขาบอกว่าทาสแมวไปกันที่นี่เยอะเลย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปเช็คอินกันด้วยที่นี่ค่ะเจ้าของร้านเขาเปิดนะคะให้ทาสแมวและคนที่อยากจะเข้าไปชมความน่ารักของน้องแมวเนี่ยไปดูชีวิตความเป็นอยู่ของน้องแมวกว่า หนึ่งพันหกร้อย ชีวิตที่เขาช่วยมาจากทั่วประเทศเลยล่ะค่ะ เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมทั้งหมดนี้นะคะเป็นแมวจรจัดแล้วก็แมวที่ถูกทิ้งจากทั่วประเทศรวมกว่า หนึ่งพันหกร้อย ตัวนี่น่ารักทีเดียวมีหลายสีสันเลยนะคะทั้งหมดมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สงบสุขแล้วก็ปลอดภัยดีค่ะที่นี่ก็คือ Elephant Park อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็ก่อตั้งขึ้นโดยนางแสงเดือนชัยเลิศเป็นเจ้าของศูนย์บริบาลช้างและผู้ก่อตั้งมูลนิธิอนุรักษ์ช้างแล้วก็สิ่งแวดล้อมค่ะที่เข้ามาช่วยเหลือแมวที่ถูกทอดทิ้งแล้วก็เป็นแมวจรจัดจำนวนมากนะคะจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยนำมาดูแลประมาณ แปดร้อย ตัวค่ะแต่ว่าปัจจุบันจำนวนประชากรแมวเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวทำให้ต้องมีการแยกพื้นที่เฉพาะของแมวจนกลายเป็นชื่อของคำว่า Cat Kingdom
ครับ
ที่ต้องเตรียมขยายพื้นที่รองรับจำนวนประชากรแมวเหล่านี้นะคะที่คาดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นอีกทุกๆปีปัจจุบันแมวที่อยู่ในความดูแลก็มีสุขภาพแข็งแรงดีค่ะได้รับวัคซีนป้องกันโรคมีเจ้าหน้าที่คอยทำความสะอาดเป็นอย่างดีที่สำคัญไม่มีเห็บไม่มีหมัดหรือว่าสัตว์ที่เป็นอันตรายต่อคุณผู้ชมที่จะเข้าไปเยี่ยมชมความน่ารักของน้องแมวด้วยนะคะแล้วเขายังบอกด้วยว่าน้องแมวที่นี่คุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยเขาเดินตามเป็นมิตรกับทุกคนแล้วก็ไม่ดุร้ายแล้วก็พร้อมให้ความร่วมมือเข้ามาคลอเคลียร์ให้ถ่ายรูปนะคะจนแทบไม่น่าเชื่อว่าเอ๊ะนี่เคยเป็นแมวจรจัดมาก่อนหรือเปล่านะคะ
คือไม่กลัวคนเลย
ไม่กลัวเลย
เออ
คือน้องๆเนี่ยน่ารักมากๆแล้วก็พร้อมที่จะต้อนรับนะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมน่ารักจริงๆสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจค่ะสามารถที่จะเข้ามาชมความน่ารักได้นะคะที่ Cat Kingdom ซึ่งเขาก็จะเปิดให้ชมทุกวันตั้งแต่เช้า เก้าโมงไปจนถึง สี่โมงเย็นนะคะโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ถ้าหากใครที่ต้องการจะนำสิ่งของหรือว่าอาหารมาบริจาคที่นี่เขาก็รับเหมือนกันนะคะสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมหมายเลขโทรศัพท์ค่ะคุณผู้ชมเราขึ้นอยู่ให้ตรงหน้าจอ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด สอง แปด ห้า ห้า ค่ะโอ้น่ารักมากเมื่อสักครู่นี้มีภาพเด็กนะ
อืม น่ารักมากเลย เออแล้ว
มาเล่นด้วย
เลี้ยงดูอย่างดีเลยนะครับ
ใช
เราสั
่
ค่ะ
งเกตได้จากแต่ละตัวเนี่ยน้องแมวสะอาดสะอ้าน
ค่ะ
ดูดีเลยนะครับ แล้วก็เริ่มต้นจาก
อืม
แปดร้อย ตัวใช่ไหม
ค่ะ
ปี หกสาม
ค่ะ
ผ่านปี หกสี่ มาหนึ่งปี นี่ต้นปี หกห้า
ใช่เท่าตัว
พันหก แล้ว
ใช่พันหกค่ะ
ต้องมีการขยายพื้นที่แล้วนะครับ อย่างที่บอกว่าทางหน่วยงานผู้ที่ดูแลต้นสังกัดเขาก็ปรับปรุงพื้นที่เตรียมพื้นที่ดูแลกันต่อไป
ค่ะ
คาดว่าประชากรหนาแน่นแน่ๆ
อืมแน่นอนนะคะ
ค่ะ ก็เอาใจคนที่เป็นทาสแมวนะคะ
Cat Kingdom
เห็นแล้วก็น่ารักน่าเอ็นดู
ค่ะ
ครับ
อืม
นะคะ